สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนเตรียมดินสอกับปากกาไว้นะครับ หยุดคลิปนี้ไว้ก่อนนะ แล้วไปหาดินสอปากกาแล้วก็สมุดมานะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Trader Build นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับปี 2023 นี้นะครับ โดยผมอยากให้คลิปนี้เนี่ย เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ โดยคลิปนี้นะครับผมจะมาแบ่งปัน การตั้งเป้าหมายนะครับ เพื่อที่ปีหน้าเนี่ยทุกคนจะได้มีเป้าหมายและสามารถทำตามเป้าหมายได้สำเร็จได้นะครับ ว่ากันว่าทิศทางมันสำคัญมากกว่าความเร็ว นะครับ พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ให้ทุกคนลองคิดตามนะครับ ว่าสมมุติทุกคนเนี่ยอยู่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะขับรถไปเชียงใหม่ แต่ว่า ทุกคนดัน ไม่ได้ตั้ง GPS ไม่ได้เปิดแมปแล้วก็เลือก เชียงใหม่ แต่ดันขับไป มั่วๆซั่วๆจำทางไม่ได้นะครับ เผลอไปขับลงใต้ มันจะถึงเชียงใหม่ไหมล่ะ ถูกไหม เพราะฉะนั้น การตั้งเป้าหมายเนี่ย มันก็เป็นเหมือนกับการเซตทิศทางให้ถูกต้อง ก็คือเลือกจุดหมายปลายทางของเรานั่นเอง ว่าเราจะไปจบที่ตรงไหนนะครับ ทีนี้เมื่อเราเลือก เชียงใหม่แล้วนะครับ เราก็ขับไปตามเส้นทาง นะครับ ต่อมาการตั้งเป้าหมายที่ดีเนี่ย ควรที่จะ เป็นเป้าหมายที่เราเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นสนุก แล้วก็ท้าทายนะครับ ควรจะตั้ง ให้มันสูงกว่าความสามารถของเราในตอนนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้สึกว่ามันไม่ง่ายเกินไป แล้วเราก็แบบทำได้แน่ๆ มันไม่เร้าใจ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องตั้งให้สูงกว่าเหนือกว่าความสามารถที่เรามีในตอนนี้นะครับ ทีนี้ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยหยิบดินสอปากกาแล้วก็กระดาษขึ้นมานะครับ วิธีการตั้งเป้าหมายเนี่ยผมจะกำลังจะสอนเลยนะครับ โอเค ให้ทุกคนนะครับเขียน 20 อย่างนะครับ ที่อยากให้เกิดขึ้นภายในปีหน้าที่เป็นเป้าหมายของทุกคนนะครับ เขียนมันในรูปของปัจจุบันนะครับ เขียนในรูปของ present tense นะครับ อย่างเช่น ฉันมี ฉันเป็น ฉันมีน้ำหนักเท่านู้นเท่านี้ อย่าเขียนว่าฉันจะนะครับ เพราะว่าเมื่อเรามาอ่านเนี่ย เราจะเขียนว่าฉันจะ เราจะอ่านว่าฉันจะ ฉันจะ มันก็จะไม่เสร็จทันทีนะครับ ให้เราเขียนในรูปของปัจจุบันนะครับ เขียนมา 20 ข้อนะครับ หยุดคลิปไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เมื่อเขียนเสร็จก็ค่อยกดเล่นต่อนะครับ โอเค เมื่อเขียนเสร็จแล้ว 20 ข้อนะครับ ผมอยากให้ทุกคนตัดให้เหลือ 5 ข้อที่สำคัญที่สุดที่คิดว่าจะส่งผลดีต่อชีวิตของทุกคนมากที่สุดนะครับ ตัดมาเหลือแค่ 5 ข้อนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ลงวันที่วันนี้ที่ทุกคนเขียนไว้นะครับ แล้วก็ลงวันที่ที่ต้องการให้เป้าหมายอันนั้นน่ะสำเร็จนะครับต้องการให้มันจะเสร็จวันไหน ลงวันที่ไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ แยกออกมานะครับ แต่ละ goal เนี่ย แต่ละเป้าหมายเนี่ย ให้นึก ว่าเราจะต้องทำอะไรเพื่อที่จะ สำเร็จเป้าหมายนี้นะครับ เป้าหมายนี้เนี่ย ถ้าเราจะสำเร็จได้เนี่ย มันต้องทำอะไรบ้างนะครับ ให้เขียนเป็น list ออกมาก็ได้นะครับ เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะครับ ให้เขียนว่าไอ้เป้าหมายเนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะสำเร็จ เราต้องเลิกทำอะไรบ้างนะครับ เขียนมาอย่างละ 5 ข้อก็ได้นะครับ ที่คิดว่าสำคัญที่สุด 5 ข้อที่คิดว่าต้องทำเพื่อที่จะสำเร็จเป้าหมายอันนั้นๆ และก็ 5 ข้อที่คิดว่าต้องเลิกทำเพื่อที่จะสำเร็จเป้าหมายอันนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนมีเป้าหมายคือต้องสอบกองทุนให้ผ่าน มีพอร์ต100,000มีพอร์ต 200,000 300,000 อะไรก็แล้วแต่นะครับ เขียนมันไว้นะครับ ว่ามันเป็นเป้าหมายสำคัญนะครับ ทีนี้ ก็เลือก 5 อย่างที่ต้องทำเพื่อที่จะ achieve เป้าหมายนี้นะครับ อย่างเช่น ต้องทำการ back test นะครับ เรียนระบบ มีระบบเทรด back test ระบบเทรด มีสถิติเป็นของตัวเอง นะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องหยุดทำ ต้องหยุด over trade revenge trade หรือว่าล้างแค้นนะครับ อะไรก็แล้วแต่เทรดนอกแผนนะครับ ใจร้อน นี่ก็เขียนไปนะครับ ทีนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้ ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการทำให้เป้าหมายมันเป็นจริงได้ นั่นก็คือโฟกัส ตั้งใจฟังดีๆนะครับ หลังจากตรงนี้ สิ่งที่จะทำให้คุณ โฟกัสอยู่กับเป้าหมายอันนี้ได้ก็คือ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ เอากระดาษใบนี้ที่เขียนเป้าหมายของทุกคนเนี่ย อ่านวันละ2รอบอย่างน้อยนะครับ ก็คือ หลังตื่นนอนและก่อนที่จะนอนนะครับ แค่อ่านเป้าหมายของคุณนะครับ อย่างน้อย2รอบก่อนนอน และหลังตื่น นะครับ และขณะที่อ่านนั้นน่ะ ให้ทุกคน หลับตาแล้วก็จินตนาการนะครับ เห็นภาพตัวเอง ว่าได้รับหรือสำเร็จเป้าหมายเป้านั้นแล้วเรียบร้อยนะครับ และ ขณะที่จินตนาการเห็นภาพนั้นนะครับ ให้รู้สึกสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือความรู้สึกครับ ให้รู้สึกว่าได้มันมาจริงๆนะครับ ถ้าคุณ ได้มันมาแล้ว คุณจะรู้สึกยังไง ถ้าคุณสำเร็จแล้ว ทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ คุณจะรู้สึกยังไง คุณจะเป็นคนแบบไหน คุณจะมีท่าทางยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยให้คุณหลับตาแล้วก็เห็นภาพตัวเองที่สำเร็จ คุณจะใส่เสื้อแบบไหน แต่งชุดอะไร นะครับ ชีวิตคุณจะเป็นยังไง คนรอบข้างคุณ จะเป็นแบบไหน เขาจะพูดอะไรกับคุณ และนี่ก็เป็นทริคหรือเคล็ดลับที่ผมนำมาแบ่งปันทุกคนนะครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถทำตามเป้าหมายของตัวเองได้สำเร็จในปีหน้านะครับ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็รู้สึกอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับ สวัสดีครับ